สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์
แล้วโอเคพี่ไล่มาแล้วเมื่อกี้มีห้าธาตุแล้วมันก็เกิดกับการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ การเกิดของคน สถานที่ประเทศทวีปอันนี้ก็เป็นห้าธาตุแบบหนึ่งละ แต่ละเดือนก็มี dynamic ธาตุที่แตกต่างกันละ
ใช่ค่ะ
แล้วจัดห้องเอาน้ำตกมีรูปมีต้นไม้มีภาพสีต่างๆก็เป็นพลังงานพลังงานหนึ่งละ ซึ่งทั้งหมดคือองค์ประกอบที่เรากำลังจะเห็นนั่นคือฟ้า
ค่ะ
คนแล้วก็ดินถ้าสามสิ่งนี้ซิงกันนั่นคือเฮง
ใช่ค่ะ
อืม แบบนี้ก็ได้
ทีนี้การจัดฮวงจุ้ยอ่ะมันคือการบริหารสมดุลของหยินหยาง
ครับ
อุปกรณ์ฮวงจุ้ย
อืม
ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นของหน้าตาประหลาด
ครับ
อ่าแล้วก็ เวลาที่ตั้งอุปกรณ์ฮวงจุ้ย อะไรก็ได้ที่มันเป็นของแต่งบ้านก็ได้นะ
อืม
ตั้งแล้วมันให้ผลในเรื่องของธาตุและพลังงานอย่างเช่นโคมไฟ
อืม อืม
อ่าโคมไฟเนี่ยมีความร้อน
อืม
มีการกระจายพลังงานออกมา
อืม
มีสีสันได้ถูกไหมคะบางทีโคมไฟอาจจะเป็นสีแดงเป็นสีเขียวเป็นดินเป็นวัตถุต่างๆมันก็มีความเป็นธาตุของมันอยู่ในนั้น
อืม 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 อืม
แต่ไม่ใช่แค่โคมไฟเล็กๆแล้วก็มาตั้ง
อืม
มันต้องเด่นออกมาจากสถานที่นั้นๆนั่นคือความเป็นหยางในหยินหรือเป็นหยินในหยาง
อืม อืม
ฮวงจุ้ยมองหาหยางที่อยู่ในหยินและมองหาหยินที่อยู่ในหยาง
มันคือความ balance กันไหม
ใช่มันคือการตามหาความ balance ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคำว่า balance เลยค่ะ
อีกอีกนิดอีกนิดนึงจะตื่นรู้แล้วนะครับ มันมีปรัชญาบางอย่างที่ถ้าใครชอบปรัชญาเซน
<laughs>
เนาะอ่าในหยินมีหยางในหยางมีหยินในทุกข์มีสุขในสุขมีทุกข์นะครับในที่สว่างมีที่มืดเราไม่รู้จักความมืดเราไม่รู้จักความสว่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้จักความล้มเหลวเราก็จะไม่รู้จักความสำเร็จจริงๆทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นฮวงจุ้ยหมดเลย
จริงๆคำว่าฮวงจุ้ยอ่ะมันคือธรรมชาตินั่นแหละมันคือการบริหารสมดุลของธรรมชาติจริงๆแล้วใน
อืม
part ของเราชาวพุทธที่เราเรามุ่งสู่การไปสู่จุดที่เรียกว่านิพพานเนาะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับเดี๋ยวก่อนนะฮวงจุ้ยเกี่ยวกับการนิพพานด้วยเหรอ
ในอ่า ค่ะ มันเป็น part หนึ่งในระหว่างทางภูมิปัญญาจีนโบราณค่ะพอดีพี่
แล้ว อืม
ด้วยความที่เราศึกษาฮวงจุ้ยแล้วเราอยากจะแตกฉานอยากจะเข้าใจมันจริงๆเราก็ไปศึกษาในทุกภูมิปัญญาจีนโบราณพี่ไปเรียนชี่กง
อืม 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 ครับ
พี่ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิแบบเซน
อืม
ค่ะเราก็เลยได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการของการเพื่อจะไปสู่จุดที่เรียกว่านิพพานนะคะ
อืม
คนจีนเหมือนถ้าพูดง่ายๆเหมือนแบ่งเป็นสอง part
อืม
part แรกคือ part ของฆราวาสอะ
อืม
part ของคนที่ยังอยู่กับกิเลส
อืม
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะ จะทำให้ชีวิตที่ยังอยู่แบบเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
อืม อืม
มีความสมบูรณ์ของชีวิตมากที่สุด
อืม
ฮวงจุ้ยอยู่ใน part นี้
อืมอืม
อ่าฮะ ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันเลย part ที่เราจะเป็นฆราวาสเป็นคนปุถุชนธรรมดาละ
อืม
อยากจะไปสู่นิพพานละ มันจะเข้าไปสู่กระบวนการที่จากมีค่อยๆกลายเป็นไม่มี จากไทจีมันจะกลับไปสู่วูจี และจุดของวูจีนั่นแหละค่ะ คือคำว่านิพพาน
เอาล่ะครับทุกท่านใครที่เคยฟังเรื่องของปรัชญาธรรมะหรือว่าแม้แต่แต่หลายๆศาสนาอันนี้ต้องบอกนะว่าในเพจของ OMEHARIN เนี่ยเราชอบถกอะไรกันแบบนี้นะครับจะเป็นความเชื่อ
ค่ะ
จริงไม่จริงผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกนะครับถูกหรือผิด
ค่ะ
ช่องนี้จะเป็นช่องหนึ่งแหละที่ไม่ตัดสินกันนะครับแต่เราอยากจะเปิดเราฟังกันให้ได้มากที่สุดผมชอบจังเลยที่เราบอกว่า
ค่ะ
หยินกับหยางนะครับจากวูหยีเป็นไทจีใช่ไหมครับจากไม่มีกลับไปเป็นมีหรือจากมีไปไม่มีครับมันคล้ายๆกับ
ค่ะ
concept ของศาสนาพุทธที่เขาบอกว่าการละอัตตาหรือละตัวตนได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราไปเจอประสบการณ์ทางธรรมชาติที่เหมือนเรียกว่าเป็นการตื่นรู้บ้างนะครับบางภาษาในสายของ
ค่ะ
spiritual เขาอาจจะเรียกว่า enlighten
ค่ะ
nirvana awaken ใช่ไหมครับซึ่ง ไม่ว่าจะซอสของข้อมูลหลายๆที่นะผม จะ ได้ยินมาคล้ายๆกันอย่างหนึ่งคือสุดท้ายถ้าเราปล่อยวางความคิดปล่อยวางความเชื่อปล่อยวางตัวตน แล้วเรา explore หรือสำรวจเข้าไปในมิติของจิตวิญญาณมากกว่ามิติของกายหยาบเนี่ย
ค่ะ
เออมันจะไปเจอบางอย่างที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นความเพียวของดวงจิตแล้วมันทำให้เรากลับไปสู่ความว่างเปล่า
ค่ะ
แบบนั้นเลยครับ ก็เลยอยากถามพี่ของขวัญว่า ถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ย มันมันคือหนึ่งในเส้นทางที่พาไปสู่เกม สู่ความว่างเปล่าได้เลยเหรอครับ
ทางปรัชญาจีนโบราณอธิบายอย่างนี้ค่ะ คือทั้งหมดอยู่บนความ balance
อืม
ถ้าเราอยู่ในฝั่งที่ชีวิตมันยังไม่เต็มอ่ะ มันมีความลำบากความเจ็บปวด ถามว่าเราจะวางมันได้ง่ายๆไหมคะ
ไม่
แต่การที่ทำไมเขาถึงต้องมีฮวงจุ้ยขึ้นมา
อืม
มีการทำยังไงก็ได้ให้คนอ่ะเฮงขึ้นมา
อืม
มีความสมบูรณ์ของชีวิตขึ้นมา เพราะเมื่อเราเต็ม
อืม
เราจะพร้อมเองที่เราจะวาง
ใช่ใช่ใช่คือถ้าหากว่าเราสมมติยังลำบากอยู่ในที่นี้คือสมมติอาจจะแบบ ขัดสนในด้านการเงินยังเป็นหนี้เรายังอยู่กับโลกของความเครียดมากๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะยากเนาะที่เราจะแบบได้เข้ามาสำรวจจิตหรือเจอ
ค่ะ ค่ะ
balance ตัวเอง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคนที่สบายแบบสบายเกิน สบายเกินจนทุกข์ก็มี
ค่ะ
นะครับผมรู้จักนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะไปหมดที่มีทุกอย่างมีบ้านมีรถมีคุณภาพชีวิตที่ดีเที่ยวต่างประเทศลงรูปไลฟ์สไตล์ทุกอย่างดูแบบโอ้สมบูรณ์แบบหมดแต่ ซึมเศร้าในโลกภายในรู้สึกชีวิตไม่มีคุณค่ารู้สึกไม่ดีพอ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ก็เหมือน off balance ไปแบบสบายเกิน
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นพอเจอตรงกลางอาจจะเป็นจุดที่มันพาเราที่เขาเรียกทางสายกลางเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใครที่เชื่อในมิติอื่นศาสนาอื่นผมก็มองว่าไม่มีถูกแล้วไม่มีผิดนะครับวันนี้เรามาคุยและ explore ว่าเออชีวิตคือการเรียนรู้อะเรามาตกผลึกจากสิ่งที่พี่ของขวัญแชร์กันผมถามต่ออย่างนี้ดีกว่าพี่ของขวัญ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้มันดูเป็น concept หมดเลย
ค่ะ
มันเป็น concept ที่ดีด้วยแล้วทำให้เราเข้าใจมากขึ้น อยากเอาไปใช้จริง ผมว่าช็อตเนี้ยทุกคนที่นั่งฟังคืออยากรู้แล้วละว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตฉัน
ค่ะ
มันเอาไปปรับให้ฉันเฮงยังไงได้บ้างพี่ขวัญพอมีทิปส์อะไรที่จะแนะนำหน่อยได้ไหมโดยเฉพาะผมว่านะ
อืม อ่า
ผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะคนที่ทำงานอยู่ก็คงอยากเฮงผมจะได้ยิน keyword นี้บ่อยคือ ไม่ไม่เรื่องรวยก็เรื่องความรัก
ค่ะ
ไม่ก็เรื่องสุขภาพพี่ขวัญครับ ช่วยแชร์ทิปส์หน่อยครับว่าเราจะเอาฮวงจุ้ยแบบย่อยง่าย
ค่ะ
ไปใช้ยังไงได้บ้าง
เอาแบบเบื้องต้นเลยนะคะ
เบื้องต้นขอขอแบบคนรวยก่อน จะรวยต้องทำยังไง <laughs> อ่ะ
อ่า จะรวยต้องทำยังไงจริงๆแล้ว
อืม อืม
ฮวงจุ้ยว่าด้วยเรื่องของอะไรว่าด้วยเรื่องของชี่
อืม
คือพลังงาน
ครับ
หยินหยาง
อือฮึ
และห้าธาตุ
โอเค
อันนี้คือเบสิก
ชี่คือพลังงาน
อ่ะชี่คือพลังงานเพราะฉะนั้นบ้านของคุณพลังงานเข้าบ้านได้หรือเปล่า
make sense ลม flow ไหมนั่นเอง
อ่าถูกต้องค่ะอันนี้
อืม
ง่ายๆเลยสำรวจสมมุติว่าเรากำลังจะเข้าบ้านเรา
ครับ
แวบแรกเลยเปิดประตูเข้าไปค่ะ
อืม
สิ่งแรกเลยคือหันหลังกลับไปด้านนอก
อืม อืม
อ่าหลับตาเบาๆก็ได้ค่ะตัดประสาทสัมผัสออกก่อนนะคะ
อืม
ใช้ใจสัมผัสมันมีลมเบาๆที่พัดปะทะตัวเราไหม
ยิ่งยิ่งพูดตอนนี้ผมยิ่งรู้สึกอินกับฮวงจุ้ยมากขึ้นแหละ
อ่า ค่ะ
มันคือ emotional state ครับทุกคนสำหรับภาษาโอมในภาษาโค้ชหรือเทรนเนอร์เนาะมันคือการเห็นสภาวะอารมณ์ของจิตใต้สำนึกตัวเอง
อืม ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าบรรยากาศมันเป็นใจ
อืมอันนี้อันนี้คือมันมันพูดถึงเรื่องพลังงานจริงนะไม่ใช่แค่แบบอารมณ์นะ
หันหลัง อ่าอ่าอ่า อ่า
คือพอพอเราลืมตาเราอาจจะเห็นนู่นนี่นั่นโน่นแต่พอเราหลับตาแล้วเราสัมผัสถึงพลังงานที่ปะทะตัวค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม
ลมมาโดนเราไหม
จริงจริง
อ่ะถ้าบ้านมันเวลาที่จะมีลมเข้ามันต้องมีทางลมออก
อ่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีทางลมออกนี่หลักสถาปัตย์เลยนะ
อืม
ถ้าไม่มีทางลมออกลมก็จะไม่เข้า
ถูก
ดังนั้นพอเรายืนแล้วเรารอเฮ้ยลมนิ่งอ่ะมันไม่มีลมเข้าเลยนั่นแปลว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮวงจุ้ยไม่ดีตอบเลยว่าฮวงจุ้ยไม่ดีเพราะพลังงานไม่เข้าคุณจะเอาโชคลาภจากไหนมา
โอเค โอเคผมผมขอลอง convert เป็นมุมของ logic ดูนะว่าโอเคแล้วลมไม่
ค่ะ
flow เข้าบ้านฝุ่นการไอจามอากาศที่ไม่ได้ ventilate อากาศที่มันแบบไม่ได้รู้สึก fresh ไม่ได้สดชื่นมันก็มาคุกอยู่ในบ้านก็มีโอกาสที่ทำให้เราพลังงาน drop ในมุมโอมนะพลังงาน drop อารมณ์ก็อาจจะแบบเหนื่อยง่ายรู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่ fresh ก็เกี่ยว
ค่ะ
effective โดยตรงต่อ performance ในการทำงาน
ใช่ค่ะ
โอเคต่อเลยครับ
ก็นั่นคือก็คือธรรมชาติค่ะ
เอ
ทีนี้อ่า
อเพิ่งรู้เพิ่งรู้
พอเราพอเรารู้สึกว่าลมปะทะเราแบบไหน
ครับ
ฮวงจุ้ยที่ดีคือลมที่ปะทะเอื่อยๆแต่ถ้าลมปะทะแบบโอ้ยแรงของทุกอย่างกระจายอันนั้นอย่างเกิน
อืม
อ่าเหมือนเวลาเราอยู่ริมทะเลแล้วแค่เราวางอะไรนิดนึงมันปลิวหมด
กระจุยกระจายอืม
ค่ะอันนั้นไม่ใช่สภาวะที่บ้านปกติควรจะเป็น
อืม
ค่ะอันนี้ประการแรกเลยดังนั้นดูก่อนว่าชี่เข้าบ้านคุณไหม
อืม
สองชี่มันได้หมุนเวียนไปทุกส่วนของบ้านของคุณหรือเปล่า
อืม
อ่าทำไมเขาถึงบอกว่าไม่ให้ประตูตรงกัน
อืม
การที่ประตูตรงกันนะคะมันสมมุติว่าถ้าบ้านเรามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะสมมตินะ
อืมอืม
แล้วประตูมันก็ตรงกันหมดเลย
ครับ
มันจะมีจุดที่ลมมันอับอะค่ะ
อืม
เพราะว่าลมมันจะถูกดูดจากหน้าไปหลังอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วมันจะมีจุดที่ลมไม่ผ่าน
อืม
จุดนั้นคือจุดที่จะฮวงจุ้ยไม่ดีละ
อืม
สะสมเชื้อโรคสะสมอากาศเก่าๆ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกให้ประตูอ่ะมันเยื้องกันเพื่อที่จะให้ลมอ่ะมันโฟลว์ไปทุกจุดของบ้านนั่นคือหลักการจริงๆแต่ถามว่าถ้าบ้านเราเป็นตึกแถวอ่ะ
อื ม ใช่
ยาวๆอ่ะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องตรงกันไหม
อืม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 
อ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ประตูตรงกันไหมมันอยู่ที่ลมผ่านไปทุกทั่วทุกจุดของบ้านหรือเปล่า
อื ม
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือเราดูก่อนว่าชีเข้าบ้านไหม
อ่ะแล้วสมมติถ้าชี่เข้าบ้านก็ดีไปแล้วถ้าชี่มันไม่เข้าบ้านแล้วพี่ของขวัญ
อ่า อ่า ก็ต้องไปทำให้มันเข้าบ้านค่ะ
แล้วมีทุบบ้านเลยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะเราก็ต้องไปหาว่าโอเค ทิศทางลมอยู่ทางไหนอย่างเช่นในประเทศไทยเราลมมันมาจากตะวันตกเฉียงเหนือ
อ่ะใช่
กับเอ้ยตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ
อ๋อ โอเคโอเค
ตะวันตกเฉียงใต้มาแปดเดือนตะวันออกเฉียงเหนือมาสี่เดือนคือลมฤดูหนาว
ตายแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทิศทางลมละในบริเวณที่เป็นทิศทางลมของบ้าน
อืม
มีอะไรบังลมไหมด้านนอกต้นไม้กำแพงตึกมีอะไรบังลมหรือเปล่า
อืม
ลมเข้าบ้านจากทางไหน
อืม
ก็ไปเปิดช่องที่ทำให้ลมเข้าบ้านได้ตรงไหนมีหน้าต่างตรงนั้นไปเปิดมัน
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็มันต้องมีทางออกด้วย
อืม
เราก็ไปหาอีกทางหนึ่งเปิดแล้วมันก็จะลมก็จะโฟลว์ออกไป
อืม อืม
ค่ะแล้วก็การที่ลมจะโฟลว์ดีเราก็ต้องดูขนาดของช่องด้วย
อืม
บางทีเราเอ่อดูจากประตูเนี่ยหนึ่งบาน
ครับ อืม
หน้าต่างอาจจะต้องเปิดมากกว่าหนึ่งจุดเพื่อให้ลมโฟลว์ดีเหมือนเวลาที่เราบีบสายยางอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ประตูมันก็ต้องแคบๆเหมือนกับการบีบสายยางแล้วก็มีช่องเปิดที่มันจะดูดลมแบบฟลืดออกไป อ่าเพราะฉะนั้นการบริหารลมให้พอดีพอดี
อืม อืม
ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปอันนั้นคือสิ่งที่ซินแสต้องจัดการหน้างาน
อืม
นี้เป็นส่วนที่แต่ละบ้านมันไม่มีสูตรสำเร็จจริงๆมันต้องดูตามหน้างานเพราะฉะนั้น
เอาเรื่อง
วัดง่ายๆเลยก็คือลมเข้าบ้านคุณแล้วมันโฟลว์ไปทุกจุดไหม
เฮียทุกท่านครับทิปแรกก็ขนลุกแล้วโอเคจากก่อนเริ่มเลยผมมองว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอคุยไปคุยมาอ้าวนี่มันคือการบริหารพลังงานของธรรมชาติ
ค่ะ
โอเคนั่นคือทิปที่หนึ่ง
ค่ะทิปที่หนึ่งใช่ค่ะ
ขออีกสักสองทิปครับเมื่อกี้ได้เรื่องของการเงินแล้วเนาะนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ความรักป่ะความรักเออเพราะว่าเรื่องนี้คน
อื ม ค่ะ
สนใจกันเยอะ
ค่ะ
นะครับต้องทำยังไงดีครับอย่างเออเอาเอาแบบแมวเลี้ยงไว้ในห้องนอนเงี้ยถือว่าจะดึงดูดความรักไหมครับเพราะว่าผมจะเห็นน้องๆในออฟฟิศเล่นมุกนี้กันว่าแบบไปดูแมวห้องเราไหมอย่างเงี้ยอันนี้ถือเป็นฮวงจุ้ยไหมฮะ
ค่ะ อันนั้นไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะครับอ๋อโอเคงั้นบอกหน่อยครับถ้าจะดีในมุมความรักฮวงจุ้ยเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อ่า จริงๆเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของชี่เข้าบ้านได้หรือไม่ได้เนาะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหยินหยางค่ะ
อืม
อ่าซึ่งหยินหยางเองเนี่ยก็มันจะมีผลกับความสัมพันธ์ในบ้านด้วยล่ะ
ครับ
นะคะเวลาที่เราเข้ามาในบ้านสังเกตสภาพของบ้าน
อืม
กลิ่นของบ้านถ้าเราอยู่นานๆเราจะเหมือนกับชินเนาะเราไม่ได้กลิ่นแต่เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเรากลับเข้ามาค่ะ
ครับ อืม อืม
ลองสังเกตกลิ่นแรกที่เราสูดเข้าไป
อืม
บ้านเราอับไหม
อืม
มันรู้สึกถึงกลิ่นความชื้นไหม
อืม
ถ้ามีนั่นคือหยินมันเกิน อ่า
อืม
ความสว่างความมืด มันสว่างหรือมืดขนาดไหน บ้านอยู่อาศัยที่อยากให้ความสัมพันธ์ดี
อืม
เราต้องการหยินมากกว่าหยางเล็กน้อย
ก็คือมีความอบอุ่นเย็น
ใช่ เทียบอัตราส่วนประมาณหกสิบสี่สิบหยินหกสิบหยางสี่สิบ
ๆโอเคพอนึกภาพออกถ้าเราเดินไปที่สมมติทุกท่านลองนึกภาพแบบเดินไปพวกโรงงานที่แบบว่าสะอาดสะอาดเหลี่ยมจัดๆมีเครื่องจักรเหล็กๆไฟสว่างสว่างแบบไฟออฟฟิศแบบสีขาวๆฟลูออเรสเซนต์อ่ะก็คงไม่มีอารมณ์โรแมนติก
ค่ะ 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 ใช่กลับมาบ้านแบบอยากจะโรแมนติกกับแฟนแต่ไฟสว่างโล่หน้าต่างเปิดหมด
เออ อ่า
อ่าใช่ไหมคะ
ไม่ว่าเวลาผมจะเอ่อคุยอะไรกับแฟนให้โรแมนติกเนี่ยต้อง dim ไฟนิดนึง
อ่าใช่ค่ะสร้างบรรยากาศหน่อยอันนั้นคือการปรับหยินหยาง
อืม อ่า อ๋อผมจะได้มองหน้าเขาไม่ค่อยชัดขึ้น
ใช่ค่ะ <laughs>
เราเล่นนะครับอ๋อโอเคโอเคโอเคหรือร้านอาหารที่มันดูโรแมนติก
ค่ะ ค่ะ
เขา dim ไฟให้เป็นไฟส้มให้มันดูแบบสลัวสลัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ย
ใช่ ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเป็นร้านอาหารที่เราอยากให้คนลุกเร็วๆอ่ะ
ครับ
เป็น food court เงี้ยค่ะ
อ่า
ใส่ไฟเข้าไป
ฟาสต์ฟู้ด food court
เปิดเพลงเร็วๆใช่คนก็จะกิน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 แล้วก็ไปละ
เร็วๆโอ้เอาล่ะ
ไม่ต้องไล่ลูกค้าเดี๋ยวไปเอง
น่าสนใจเอาแล้วถ้าเป็นผับล่ะครับอันนี้ไม่ได้ถามแบบกวนนะครับอาจารย์
ค่ะ อ่าค่ะ
<laughs> ผับมืด
อืมใช่
แต่ไฟสาดวูบวูบวับ
อ่า
แล้วก็เต้น
นั่นคือการ balance หยินหยางธุรกิจที่เกิดกลางคืนเกิดท่ามกลางหยินเราต้องใส่หยาง
โอ้
อืม
แล้วถ้ากลับ concept กันล่ะเราทำร้านอาหารที่มืดๆตอนกลางวันมันจะดีได้ไหม
อืมก็ต้องดูว่ากลางวันแสงจ้าอากาศร้อนถ้าเข้ามาในบรรยากาศที่แบบเย็นเย็นสบายสบายมีเสียงน้ำตกมีน้ำไหลน่านั่งไหมคะ
น่านั่งครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันคือฮวงจุ้ยเหรอครับ
หรืออย่าง ร้านสะดวกซื้อค่ะเปิดตอนกลางคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
กลางคืนถามว่าถ้าเราเดินไปเจอสองร้านค่ะร้านหนึ่งสลัวสลัว
อืม
กับอีกร้านหนึ่งโหยสว่างเห็นข้าวของน่าซื้อปลอดภัย
อืม อืมอืม
เราอยากเข้าร้านที่สว่างถูกไหมคะนั่นคือการ
จริงจริงจริง
balance หยินหยาง
ปลอดภัยมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับทุกท่านครับผมฟังดูแล้วหยินหยางมันคือสถาปัตย์ <laughs> ที่มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเยอะมากโอเค
ใช่ค่ะ
make sense มากเคลียร์มากๆสำหรับผมนะครับนะครับดังนั้น confirm อีกรอบนึงว่าทิปสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีต้องปรับ dynamic ให้มันดูมีความ soft ในบ้าน
อันนี้คือเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นคือหยินหยางต้องสมดุลถ้ามันหยางล้วนๆเราจะอยากบวกมากเลย
พลังงานหยาง อ่า
เข้าบ้านแล้วอยากจะทะเลาะกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคงั้นคู่ไหนทะเลาะกันบางทีอาจจะพลังงานบ้านหยางเยอะไงเช่นร้อนจัดๆแดดแรงๆทุกอย่างดูเป็นเหลี่ยมไปหมดอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
อ่าต้องต้องดูใช่ค่ะ อันนี้คือเบื้องต้นแต่จริงๆมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่าง
อ่า ขอแบบ sample สักนิดได้ไหมเผื่อบางคนเอาไปปรับใช้ได้
อย่างเช่น อ่าได้ค่ะอย่างเช่นสมมุติว่าเรา อยู่ในช่วงไม่มีแฟน
ครับ
อ่าแล้วเราอยากได้แฟนช่วงนี้อยากได้แฟนจังเลยทำยังไง
อืม อืม
เวลาที่เรานึกถึงความรักค่ะเราเวลาเราอยากจะไปจีบผู้หญิงเราเอาอะไรไปให้ดีอะค่ะ
ดอกไม้
อ่าใช่ทำไมเราถึงนึกถึงดอกไม้อะค่ะ
มันโรแมนติกมันดูแบบเป็นของที่ดูละมุนทั้งหอมสีสันสดใส
ค่ะ
ดูสวยงาม
อันนั้นในด้านอารมณ์ใช่ไหมคะแต่ในธรรมชาติค่ะ
อืม
ดอกไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร
สืบพันธุ์
อ่ามันเป็นวัตถุตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเพื่อกระจายกลิ่นและล่อให้แมลงอะมาเพื่อผสมเกสร
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
แล้วงี้เวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยแล้วเราให้ผลไม้เพราะเราก็อยากให้เขาแบบมีลูกมีหลานต่อสุขภาพแข็งแรงไง
เราสามารถคำนวณพลังงานของอาคาร อันนี้ถ้าแบบในเชิงลึกที่เป็นแบบคนมีความรู้
อืม
เราจะคำนวณได้เลยว่าจุดไหน
อืม
ที่เราจะเอาดอกไม้ไปตั้ง แล้วทำให้เราเจอแฟน
เอาเรื่อง
และเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะได้สูงขาว dark tall and handsome ผมสีอะไร
อืม
ผิวสีอะไร หุ่นแบบไหน
อืม
เราเลือกได้ด้วย
แล้วถ้าผมที่กำลังจะใกล้ๆแต่งงานเนี่ยสามารถหาดอกไม้มาตั้งแล้วเจอแบบว่าฝรั่งตาฟ้าอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ อันนั้นไม่แนะนำค่ะ มันผิดจรรยาบรรณ
อ๋อ โอเคนะ ผมเห็นคนเล็งปืนมาทางนี้อยู่ข้างหลัง ล้อเล่นนะครับผมโอเคน่าสนใจมากแสดงว่า มันมีกิมมิคในเรื่องของพลังงานในเรื่องของความหมายที่มันอาจจะ ตีความอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของพวกเรากันเองเนาะเพราะว่ามนุษย์ก็อยู่มาบนโลกนี้นานแล้วก็ ห้าพัน กว่าปีที่รวบรวมศาสตร์นี้มามันอาจจะเป็น เรียกว่ามันก็เหมือนงานวิจัยหนึ่งงานที่กำลังสะสมชุดข้อมูลบางอย่างมา
ค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับ เรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ